ดีค่ะทุกคน วันนี้แม่นกพามา ชมบ่อปลาค่ะ บ่อปลาตอนนี้ก็รู้สึกจะน้ำล้นออกมานิดนึงค่ะ ฝนตกหลายวันค่ะ น้ำก็เริ่มเป็นสีเขียวค่ะ ตอนนี้มีปลาอยู่ในบ่อหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ มีทั้งปลานิล ปลาตะเพียน ปลาสวายค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะ เอาไว้กินค่ะ แล้วก็มีขายบ้าง ถ้ามีคนมาขอซื้อก็ ใช้แหหว่าน ใช้ข่ายดักเอาไปขายได้ค่ะ ก็มีอยู่สองบ่อนะคะ เหมือนคลิปก่อนๆที่แม่นกเคยลงไว้ แต่ณตอนนี้น้ำเขาก็เริ่ม ทะลักออกมา เพราะฝนตกหลายวันค่ะ ก็คลิปนี้ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้ชมบ่อปลาไปพังๆก่อนนะคะ ค่อนข้างน้ำจะเยอะค่ะ แต่ฝนก็เริ่มจะหยุดตกบ้างแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้เป็นบ่อปลาที่บ้านของแม่นกเองค่ะ ก็ ข้างๆบ่อปลาก็จะมี กอไผ่ สองสามกอนี้ก็เก็บ หน่อไม้กินได้ตลอดค่ะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ บรรยากาศ บ้านบ้านค่ะ อันนี้ก็มีต้นมะยมค่ะกำลังออกลูกเลย ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะทุกคน กดติดตามให้แม่นกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ